สวัสดีค่ะ วันนี้พาทุกคนไปเที่ยวงานกาชาดจังหวัดชลบุรีกันนะคะ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศภายในงานกันได้เลยนะ เข้ามาภายในงานนะคะ ก็จะมีของขายเยอะมากนะ นี่คือร้านแรกที่เราเจอนะคะ ก็จะเป็นเยลลี่นะคะ หลอดแบบนี้เนาะเหมือนเห็นดังมากนะคะใน TikTok นี่ทุกคนสีสวยมากเลยนะ อันนี้เหมือนเขาก็ทยอยตั้งร้านนะคะ ส่วนร้านที่อยู่ริมข้างทางเนี่ยค่ะ เขาก็จะตั้งไว้ก่อนแล้วเนาะเขาน่าจะให้รถเข้าได้นะคะ ช่วงกลางวัน เพราะว่าเห็นเขาประกาศให้แบบว่าย้ายรถอะไรอย่างนี้ด้วยนะ ช่วงที่เราไปนะคะ ก็จะเป็นประมาณ5 โมงเย็นนะคะ ร้านก็จะแบบว่า ไม่ค่อยเยอะนิดหน่อย แต่อากาศแบบร้อนมากนะทุกคนใครไปนะ แนะนำถือพัดลมไปด้วยนะ แล้วเราก็มาเจอน้ำลำไยนะคะ คือแบบเป็นเมนูฮิตที่สุดในช่วงนี้เลยก็ว่าได้นะ อันนี้เราไปเจอเป็นร้านแรกนะทุกคน เราก็เลยลองชิมดูนะ คือแบบเนื้อมันน่าทานมากนะคะ สีก็แบบไม่ได้เข้มมากเนาะ เราก็เลยสั่งมา1แก้วนะคะ แก้วละ40 บาทนะ
สดๆเชิญทางด้านนี้เลยจ้า โค้กเย็นๆน้ำเย็นๆน้ำลำไยสดๆเชิญทางด้านนี้เลยจ้า
นี่เราก็ได้แล้วนะคะที่เราสั่งเนาะ เนื้อเขาก็จะให้ข้างบนแบบนี้นะ มาชิมกันนะทุกคน ก็คือไม่ค่อยหวานนะคะ อร่อยมากเลย ร้านนี้ก็จะเป็นร้านชานมไข่มุกตักเองนะคะ แก้วละ 25 บาทเนาะ คือแบบว่าคนต่อคิวก็เยอะมากเลยนะคะ แล้วเครื่องเขานะแน่นๆทุกอันเลยนะ
อุ้ยน่าทานเลยนะ
ส่วนใหญ่โซนนี้ก็จะเป็นโซนอาหารนะคะ มีหลายเมนูให้เลือกเลยนะ อันนี้ก็จะเป็นหอยทอดนะคะ แล้วก็ชูชิอะไรพวกนี้เนาะ คือแบบว่าร้านเยอะมากเลยนะ ของเล่นเด็กก็มีนะทุกคน อันนี้เราตามของหาของเล่นให้หลานอยู่นะ โซนนี้ก็บริเวณตรงกลางนะคะ พี่เขาก็กำลังตั้งร้านอยู่นะ นี่อันนี้คือหอมมากเลยนะ น่าจะเป็นเม็ดน้ำหอมนะทุกคน ร้านเสื้อผ้าก็มีนะ อันนี้จะเป็นโค้กหิมะทุเรียนเนาะ ช่วงนี้เป็นแบบว่าฤดูทุเรียนก็จะมีทุเรียนขายด้วยนะ ที่นอนอะไรพวกนี้นะคะ นี่กำลังทยอยตั้งร้านเลยนะ
อะไรนะ นั่นแหละ
ทุกคนเรามาเจอร้านของเล่นอีกแล้ว นี่คือร้านนี้ของเล่นเยอะมากเลยนะ มีทั้งรถอะไรแบบเยอะมากๆของเด็กผู้ชายผู้หญิงนะคะนี่ ก็จะมีแบบว่าของเล่นโดยทั่วไปนะคะ นี่ มีหน้ากากด้วยนะคะ แล้วก็ของเล่นเด็กผู้หญิงเนาะที่แบบว่าเป็นชุดอะไรพวกนี้เนาะ และนี่ก็จะเป็นร้านกระเป๋านะคะ ทุกคนใบละ100ใบละ120เงี้ยสีสวยมากเลยนะ ต่อไปก็จะเป็นร้านเสื้อผ้านะ ร้านเสื้อผ้าก็เยอะอยู่นะคะ นี่นะมีชุดนอนอะไรพวกนี้ด้วยนะ เสื้อผ้าของเด็กก็มีนะคะ คือแบบมีแต่ชุดน่ารักน่ารักมากๆเลยนะ อันนี้ก็จะเป็นร้านขายขนมนะคะ นี่ขนมแบบหน้าตาแปลกๆที่เราไม่เคยทานเนาะ แต่เราก็จะมีเคยเห็นบางตัวที่เขาแบบว่ารีวิวใน TikTok อะไรพวกนี้ด้วยนะ อยากกินของเขาดูเนี่ย ไข่ดาวแซลมอน อ๋อไปกินเลยนะ โอ้70เอาไหมอยากกินอ่ะ อยากกินต่อไป
ไข่ไต้หวันครับ ดูก่อนได้ครับ ตอนนี้เป็น original นะครับที่ได้เลย รสอื่นยังไม่ออกเลย
กล่องเท่าไหร่นะ
120ครับ
เอากล่องนี้
กล่องไหน
หายใจ โอเค อะไรนะ ไหน ไม่เห็นอะ คือแบบเย นี่ไงขนมถังแตก ที่ตองชอบอะ ดูดิมันมีไข่แบบเป็นลูกเลย อันนี้เราก็มาถึงโซนอาหารที่แบบนั่งทานแล้วนะทุกคนก็จะมีร้านหมูกระทะแบบนี้ด้วยนะใครที่อยากทานหมูกระทะมาร้านนี้ได้เลยนะแล้วก็จะเป็นผัดไทยโบราณนะ ก็มีอาหารตามสั่งอะไรเงี้ยนะเยอะมากเลยทุกคน นี่ก็มีคนแบบว่าเริ่มมาทยอยกินแล้วนะก๋วยเตี๋ยวเรือรสเด็ดขนมจีนสุกี้อะไรพวกนี้นะคะ ต่อไปก็จะเป็นร้านกะละแมแม่เกดนะคะ คือแบบเราตามหานานมาก เราอยากชิมมากนะคะ อันนี้ก็จะเป็นครั้งแรกที่เราได้ชิม กะละแมเขาก็จะเหนียวนุ่มมากๆเลยนะคะ ก็จะเป็นห่อละ35 บาทนะคะ 3 ห่อ100นะคะนี่
ครับขอบคุณครับผม
วันนี้เราไปนะคะ ต่อคิวไม่นานนะคะ เขาก็จะแบบว่าใส่ถุงให้แบบนี้เลยนะ แล้วก็เราก็สั่งได้เลยว่าเราจะเอารสไหนอะไรเงี้ย เขาก็จะหยิบให้เราเลยไวมากนะทุกคน นี่เราถึงห้องแล้วนะคะ เราก็จะมาลองชิมนะทุกคน อันดับแรกเลยคือแบบเหนียวนุ่มมากๆ แล้วก็หอมมาก แล้วเราชิมแล้วนะคะ อร่อยมาก ใครยังไม่ลองชิมแนะนำให้ไปลองนะคะ